ไม่ผมรู้อะไรคุณไม่รู้อะไรคุณไม่ต้องพูดคุณไม่รู้อะไรคุณไม่รู้อะไรคุณไม่ต้องพูดนะคนใหม่ในเมื่อเขาเลือกคนใหม่คนที่เหมาะสมแล้วก็ดีกว่านายนายจะมาอะไรอาวอนทำไมเจย์ยอมรับครับคุณเจย์อะไรเฮ้ยเถอะเฮ้ยเอาวะเอาวะาสมมติว่าถูกเนาะสมมุติว่าถูกเนี่ย กแล้วจากเลยไ่า่าฮ่าฮ่่าดไม่รู้่าจะออยู่่ไเ่ย่ไนไม่โต่าเราจะได้เงินกลางคนแล้กไม่ไหม้งดูปกรณม่จะ่ายไม่ได้แล้บหนูเกียกไม่เป็ไม่เียไม่ได้กไม่ไเลก็เปียดไม่ได้เช่นกันคุณนัวเกียดพด่เชืองไม่ได้ขมั้ร บอกเราเรื่องการกันงาเลยไ่เลบอกว่าเอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรือีม่เอาทั้งหมดวันนี้ก็คือมีน่าเเแ่ขึ้นมาเออนมามาเราก็ตกเร้อยแล้วายอที่ไหนดคนือีคนนั้นเหรอขอเรื่องอะไรเเนี่ยชช่ชช่

ครับผมฝนตกเขาไม่ได้ร้องเองโมเมนะฮะเขาเขาบรรยากาศเป็นบรรยากาศมันได้อยู่บรรยากาศมันทาของใบแล้วถามว่าคนกับที่ถ่ายมาแล้วไหมไม่คนเหรอโอเคเป็นไรกันแล้วนะคือคุณแล้วกับเรื่องเออฝนตกมันก็บอกคันไม่ได้อยู่แล้วใช่ใครจะตกวันนี้ฝนจะตกขนาดวันนี้เรามาถ่ายนู่นเลยฝนไม่จะตกเออเรื่อยๆมันก็ตกรู้ยังไงว่าในละครฝนตกมันไม่ตกใช่ เขาลัวไม่เจ็ตัวหนูต้องเล่นขนาดนี้หนูถึงจะได้กล้องไปลูกไม่ถ้าหนูเล่นขนาดนี้แล้วหนูัแตกขึ้นมาจริงๆลำบากเอเคนอยู่ความรักความหลังของนายไซพ่อต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่กับนายอีกแล้วเหมือนดึงไว้เจ๊เ้ยเลยไป จกานุก็เนีเห็นแค่จูบ <ahi. S 3> มืนแทาตาขน,น,นี้ก่อนแค่ไัมน้นองรอครับอย่างไม่ถึงผ่าอยู่แค่จุบแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษนะครับจูบทางไว้อมดชนายก็อ,อยู่กับความ โอเครับแอะไรมันคงตกิแรกแรก่แแล้วพอมันรู้สึกมันรู้สึกมันรู้สึกแล้วค่อยเหี่ยวไปตามเขา่รูเชื่ไตามเขาอหแล้วนี่ก็แบบือนีกขึ้ได้เฮ้ยไอ้เจาไอ้จ้าไอ้ยังไม่ถึงไปงงุ้างุคโอเคให้เราจะหุเอให้อยู่ค้าบันจะไม่สนใจนายอีกแล้ว

โอเครับครับเราก็ตามครับครับได้รอเป่ตัวก็สูงตัวง้อนมั้ตัวเออโอ้ยไปเฉยกว่ามบอกซูซูกี่คนเลาวะโอเคไ่ะ ถนัดเรื่องปอบใจเออเียมบอริเศษจริงบอกบอกเร่บอกไม่ไดมันตรงมันตรงถ้าตรงทำงี้ถ้าทำหม้เบลเบลมันไม่นิดเลยถ้าตรงนะถ้าไม่ตรงก็ส่งซิก้งปลดคลิปโล and action 姐，我们走。<music> <music>